โปรโมชั่นส่งท้ายปีต้อนรับปีใหม่กับรถ NISSAN TERRA นะครับ คันนี้เป็นรุ่น สองจุดสาม VL ขับ สอง ตัวท็อปสุดมือเดียวป้ายแดงปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์เพียงแค่ สองหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเอง คันนี้บอกเลยว่ารถจุกๆกันไปเลย เหลือราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ออกรถกับ บี ที วันนี้ฟรีน้ำมันเต็มถังนะครับผม จัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งฟรีทั่วประเทศกันไปเลยนะครับ ออปชันเนี่ยได้มาเต็มเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวรถหรือโปรโมชั่นต่างๆ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ เข้ามาดูภายในกัน ออปชันตัว NISSAN TERRA บอกเลยว่าใครเป็นสาวกนะ บอกเลยไม่ควรพลาดนะครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้เนี่ยออปชันได้มาเต็มที่สุดในคลาสใน segment เดียวกันเลยนะครับ ท้าชนได้ทุกรุ่น ภายในเนี่ยสวยมากๆนะ และที่สำคัญคือตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวถังกรองไม่ใดๆทั้งสิ้น คันนี้ทางเราการันตีให้เลยสีก็บอกเลยว่าสีสวยนะ พิเศษมากๆเลย ถ้าสนใจอย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code กันมาได้นะครับ หรือถ้าอยากดูรีวิวเต็มนะครับ search หาได้เลย BT Perfect Car ได้ทุกช่องทางเลยครับไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook YouTube หรือแม้แต่ ไลน์ ไอ จี ต่างๆ นะครับผม